ไปเนี่ยโคมา48โคม
ไปไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
ตึกหลงไหลตึกหลงไหลตึกปูนเอาตึกปูนฝั่งอัลต้าไปทางสุขุม
ไปสุขุม
มาเอ้ยมันย้อนกลับมันย้อนกลับมันย้อนกลับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
โอ้ยเห็นแล้วข้างหน้า
R34 พอวเกอร์เนี่ยเฮ้ยนี่เนี่ยมันโซนออกกับใครไม่รู้จอดคนอยู่ตึกหลงไหล
มี R35 สีขาวอยู่ตรงอันนี้นะ
ทาง
ตรงข้างซ้าย
สะพานสยามสะพานสยามตรงยาวไปหน้าร้านรถ
อยู่หน้าตึกปูนเคส อยู่หน้าตึกปูนเคส
เฮ้ยเหี้ย
อ๋อเมื่อกี้เพื่อนเราโดนข้างหลังว่ะ
อยู่ไหนเนี่ยสยาม
นี่ไงเนี่ยเห็น
มันเข้าเมืองเข้าเมืองกำลังตรงเข้าเมือง
เจอกี้เจอกี้
ไอ้เหี้ยนี่ก็ชนกูอีก
นี่ไงนี่ไง power girl power girl
มันว้าไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่โนคลิปหนักเลย
เหี้ยสีชมพูเต็มเมืองเลย
เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังตรงสะพานเนี่ยมันมี R35 ปะวะ
วอลเกอร์วอลเกอร์
จำชื่อมันไว้พี่ไฟ
นี่ไงสัตว์
พาวเกอร์ไหนวะ
นี่ไงที่
อยู่ไหนวะ
ดาวิดกองปูนดาวิด
โดน
กำลังไปนิวเอ็มไพร์
อยู่สนามม้ามีคนมาสนามม้าปะ
วิ่งมาขึ้นบนลง
ไปข้างล่างแล้ว
ที่ประชาชนขับรถที่อะไรเกินกลาง
อยู่สนามบินนะ
ขวาหลังขวาแตก
เจอแล้วเจอแล้วกำลังดำไปอ่ะ
ไอ้ที่ขึ้นมุมขวานี่คืออะไร
ไปเลยอย่าง
มันจะเหินนะไอ้นี่อยาก
ผมพี่ผม
จุดนี้เฮียคนอื่นไม่รู้
ไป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 ลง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 
สนามบิน
ลงเราลงเราลง
ดิวะ
สนามบิน
สนามบินเข้าไปข้างในเลยใช่ไหม
เออแตกหมด
เอออยู่ตรง
แล้วมันชนแล้วเราจะลงได้ตอนไหนเนี่ย
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วไม่ทันไอ้ที่
ซ่อมซ่อมเลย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 
เฮียแล้วมันจะ
โอ้ยรถพังแล้วจะลง
ไม่ได้ไม่ได้
เข้าไปสนามบินแล้วเข้าไปใน
สนามบินสนามบินสนามบิน อัดแม่งอัดตูดมันอัดตูดมัน
มาดิมาดิ
อัดเข้าไปแรงๆนี่หมอ
ลงมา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 
เราสีแต่ผมว่าใหม่พี่
เออวาร์ปจังวะไอ้เหี้ยหมอ
ยิงยิงยิง
ยิงไปดิสัตว์
เอ้ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
สนามบินสนามบิน
เสียงวะ
สนามบิน
ข้างในเหรอข้างในเลย
ข้างในเลยข้างในเลยเข้ามาเลย
ได้
แตกไปล้อนึงแตกไปล้อนึงช่วยแล้วช่วยแล้ว
อันนี้สีขาวอยู่ในโกดังด้านซ้ายสุด
โกดังแรก
ที่นี่ไม่เป็น
เอออัดมุมไว้อัดมุมไว้
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
มันออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
รถมารถมา
ชุดขาวชุดขาว
หมอชุดขาวหมอไอ้ตบ
เฮ้ยมึงส่งลงมาทำไมปอง
R34ใช่ไหมเนี่ย R34ม่วง
แล้วหมอนี่เราทำไงได้บ้าง
ไปตบไอ้คนที่มีศพออกไปที่อื่นล็อกรถแล้วสัตว์
กูไปไอ้เหี้ยรถล็อกหมดเลยอ่ะ
ปองเชียร์ไม่ไหว
คันนี้
ไอ้เหี้ยถอยดิถอยผมรีถอยดิ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เฮ้ยสมปองเออ
มีดดิมีดอนิเมะมัน
พี่สิริตรงผมตรงผม
อือฮึพี่เห็นละพี่เห็นละพี่เห็นละ
มาเลยสีอะไรตามเรามาเนี่ย
เอาเหี้ยสีดำ
อยู่ตรงไอ้นี่นะครับทางเข้าไปอันนี้เขาเรียกว่าไงอะ
หมอแบบไม่ไหวอะ
หมอปล่อยศพนะครับมันบอกอะไรวะไอ้เชี่ยนี่คือ
ลำเลยต้องลำ
เฮ้ยหมอลงครับโทษที
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
เอาสีดำตามกูมา
แม่ง วับจัดเลยเฮีย
เอ้ยนี่เอ้ยสีดำเนี่ย
เพื่อนมันนะในรถ
เพื่อนมันในรถเพื่อนมันในรถเพื่อนมัน
อยู่ตรงไหนกัน
โอ้ยกูโดนเพื่อนแทง
ช่วยด้วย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 
รถซ่อม
ตายเหี้ย
สองคนแล้วบอ
ปล่อยศพด้วยปล่อยศพปล่อยศพด้วยมัน
แค่โคตรไกล
มันปล่อยไม่ได้เดี๋ยวห่อแล้วดึงขอหมอขออนุญาตดึงห่อแป๊บนึงนะมันดึงง่ายกว่า
มันต้องห่อแล้วก็ดึงออกจะได้ง่าย
พี่สั่งมาห่อหน่อยดิผมไม่มีห่อ
เฮ้ยในรถเพื่อนมันในรถเพื่อนมัน
หนูกำลังกินยาอยู่
ได้ไหมหมอ
สวยสวย
มันหนีมันหนี
ทีทีทีรอดยัง
ยังพี่
เออช่วยทีช่วยที
อยู่เขากันชง
พี่โอมลากมาดิผมอยากลงไปสอบอะร้อนวิชาแบบวันเนี้ย
เด้งศพหน่อย
สมปองร้อนวิชา
เอาที่เหลือส่งล้อหน้า
เป็นโมซัวตัวเลย
วันนี้ต้องเล่นอะต้องได้เล่นแล้วอะ
อ่ะหมอ
ตอนนี้เราโดนอุ้มนำ
โอเคโอเคโอเคเรียบร้อย
ไม่มันโดนเปิดมาก่อนแล้วเราจะมา
ชุบเลยเดี๋ยวพี่ชุบเลย
ไม่เหลือแต่ซ้าย
พวกเรายังไม่มีใครใช่ไหม
เออ
อ่ะมากันให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
สีส้มเหรอ
ไปขึ้นรถ
ประชาชนหรือเปล่าเฮ้ยสีดำสีดำสีดำสีส้มสีดำ
เอ้า
สีส้มแบบสีส้ม
โอ้
ไปหลังแตกแล้ว
ไอ้กี้ขึ้นรถเร็ว
เออรู้แล้ว
โอ้
เอาปืนกดยิงมันตายในรถได้เลยนะ
เฮ้ยหน้าสเตเดียม
กดไว้เนี่ยกดไว้เนี่ย
ทำมาแล้วไอ้เหี้ย
รถแต่หมดยังใกล้แล้วเนี่ย
หมอจะขอไปด้วยไอ้เหี้ยกูคนละพวกนะ
ไอ้ควาย
เฮ้ยหมอ
ไม่ให้ขึ้นรถนะ
บักเลยสัตว์ขี้หัวไม่ตาย
อ๋อมีรถ
หมอมันก็มีรถของมัน
พี่จะโดนอยู่
มึงอะขี้กูไม่โดนมึงอะขี้กูไม่โดน
บนรถอ่ะ
3 4
บนสะพานละรถบนสะพานละรถ
สะพานละรถ
ชวนให้มันลงไม่ได้
อ่อนจัด
มันติดติดโอ้ย
เข้าไปนี่มีใคร
ยิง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 
อุ้ยเมื่อกี้ถ้าแบบถ้าแบบสี่คนพี่ตีมันแบบ5-1อะเมื่อกี้อะกำลังมุ่งตรงไปไอ้นี่อะไรวะเขาอากินะ
ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่างั้นอ่ะ
แต่หมดแล้วมันแต่หมดแล้ว
กระแทกให้มันติดดิกระแทกมันติด
ไป
ช่วยเตียก่อนช่วยเตีย
ไม่ว่างเลยตอนนี้
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
เสียอยู่ไหนพี่เสีย
พังแล้วจะพังแล้ว
ยัง
กำลังไป
มาเลยมาเลยมาเลย
รถสีอะไร
เจอปะ
R3 R50 สีขาวปะวะ
เออแป๊บนึง
R50 สีขาวมั้ง
ยิงกดไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เส้นรถก่อนเอ้ยรถ
ไหนอะพี่โต
เนี่ยติดแน่นอนเงี้ยติดแน่นอนเงี้ยติดขึ้นไม่ได้
เปลี่ยนชุดดิ
ผมอยู่โฮมโปรอ่ะ
มันซ่อมในรถนะ
อยู่เส้นเขาอากินะนะ
ตายอยู่คนนึง
แค่หรือเปล่าวะ
ที่หอไอ้ไมเนอร์
ลองขยับรถได้ไหมอ่ะ
มันไม่
มันไม่ได้แข่ง
อยู่ในรถมันอยู่ในรถ
มันมาซ่อมมันซ่อมในรถ
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้นั่นลงไปเช็คชื่อแล้วก็ส่งแค่นั้น
ชักกี้บาซาเนี่ยไอ้เหี้ย
ซ่อมในรถได้ด้วย
รถไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ชักกี้บาซา
ร้อยต่อหน้าต่อตา
ไปปล่อยมันเสียเวลาไปช่วยเพื่อน
ใครโดนนี่ใครโดนอยู่บอกมาดิ
ชักกี้บาซาไป
ชื่อขึ้นในกี้นี่ไง
รถอะไรคู่
ไกลลาย
รถอะไรอุ้ม
กายลาย
นี่ตรงนี้สองคนเอ้ยคนนึงนี่
อ่ะสายแตก
ยิงล้อยิงล้อยิงล้อ
อ่ะสายแตก
ไงเราไปตามรถพี่โต
ร้านรถขึ้นสะพานมาเลยสีชมพูมันตาย
ความยิงล้อ
สีเทาเนี่ยน่าจะสีเทาเนี่ย
ซ่อมในรถอยู่แล้วเหรอ
ปั๊มในรถ
ไม่
โดนเอวอยู่ปะ
น่าจะสีเทาข้างหลัง
อยู่ตรงเลเบลเก่าเนี่ยเลเบลอ่ะเลยอยู่นั่น
เลเบล
มีอาร์34สีเทาข้างหลังเนี่ย
ขึ้นหนูไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เป่าไปมานะ
34สีทองอีกคันนึง
มันอยู่เลเบลประมาณ 4-5 คนนะ
เช็ด
คนไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่เพียงที่ชอ
ติด
ดักมุมนี่
โอ้ยเชี่ยกูจะดักมุม
ไอ้เหี้ย
จะชนกูทำไมเนี่ย
เอ้าหนูเป็นไม่ได้
เฮ้ยเชี่ยสีดำเต็มเลยพี่ศักดิ์ถอยไปไหมสีดำเต็มเลย
ที่ไหน
สนามบินสนามบินสนามบิน
สีดำเต็มเลยพี่
นี่ไง
บินเนวพายอ่ะที่จบ
ผมอยู่หน้าหกผมอยู่หน้าโฮโปมันปล่อย
เนวพายเลย
ไหนไหนโฮโปที่ปะ
แทงไอ้
ใช่พี่
ไอ้เชี่ย
กดมาหน่อยกดได้ปะ
อ่ะกูก็จอดอย่างเงี้ยอ่ะดีมึงก็ไปไหนไม่ได้
กดไปแต่ผมอยู่หน้าโฮมโปรเลย
ยิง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 คนบนรถพี่สั่งหน่อย
เนี่ยอยู่ตรงประตู
ยิงเลย
ยิงฟรียิงฟรี
ผมเด้งศพอยู่
กูอยู่กูเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
ขึ้นรถมาไอ้กูขึ้นมา
เอาหัว
ลุมยิงนี่ลุมยิง
เอาหัว
ลุมยิงนี่
เฮ้ยลุมยิงนี่มาลุมยิงลุมยิง
เอาหัว
ลงรถทำไมดู
มันจะไม่ยิงเขียว
เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย
ซ่อมรถในรถเยี่ยมยาว
ปั๊บปั๊บ
แตก
มันหนีมันหนี
ไมเนอร์อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงคนที่ซ่อมรถในรถเนี่ยรถคันแดง
มันขึ้นไปช่วยสีเขียวเพื่อนมันโดนอุ้มอยู่ข้างบน
ไมเนอร์อยู่ไหนอ่ะ
วะรถ
มาเกิดข้างคุก
ไม่ไหว
อยู่ไหนอ่ะ
เกิดตรงไหนนะ
ข้างคุกอ่ะ
มึงไหวมึงไหว
ข้างคุกนู่นเลยเหรอ
เออ
ข้างนอกเมืองเลยนะ
ทำไมไปเกิดไกลจังวะ
เฮ้ยกูพาโดน
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เออ
หลบ
ช่วยกูช่วยกู
มันลงมาเล่นแล้วนะมันลงเล่นเยอะนะพี่ไฟเราเข้าอย่าเพิ่ง
ไปดิ
อยู่หน้าคุกใหญ่อยู่หน้าคุกใหญ่
ใครอยู่ค่ายทหารบ้างปะเนี่ยใครอยู่ค่ายทหารบ้างปะ
ยิงหัวแม่ไง
เออกำลังไป
สีดำเยอะสีดำเยอะสีดำเยอะมาก
ยิงหัวแม่
ชุบเพื่อนตัวนึงมันชุบเพื่อนตัวนึง
เอวเข้าหรือออกเมืองเอวเข้าหรือออกเมือง
มีใครว่างมารับ
ชุบพี่ชุบ
ตอนนี้มันวนอยู่คุกใหญ่พี่อยู่ตรงลานจอดคุกอะ
อยู่ตรงไหน
เนี่ยมันเข้าเนี่ยมันเข้าสวนกันมาในสวนกันมาอุ้ยมันตกแบบมันตกแบบ
ได้
โอ้ยเหี้ยพี่กูตาย อยู่สนามบินอยู่
อุ้ยมันตกน้ำมันตกน้ำมันตกน้
ใจเย็นเดี๋ยวพี่ชุบน้อง
ไอ้เชี่ยมันใจเย็น
ลงมาเรื่อย
ผมชุบ
ทำไมตัวไม่ค้าง
กันกันหน่อยพี่ไฟไอพี่โฮม
ำเฮ้ยมันตายด้วยมันตายด้วย
พี่ซิริอยู่ไหนครับเดี๋ยวหนูไป
อยู่ตรงที่เราเคยไฟท์กันรอบก่อนกับสูตรดำอ่ะจำได้ปะนอกเมืองตรงสะพานอ่ะ
ติดทันไอ้สัส
ที่เป็นเนินเขาอ่ะ
ตายเหี้ย
ฝั่งเกตเหรอ
ใช่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ชุบพี่โฮมเร็ว
จำได้ปะที่เราเคยนัวกันอ่ะที่มันขึ้น
ตายแล้วอ่ะ
หมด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 
ใจเย็นใจเย็น
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวช่วยไฟข้างในเสร็จแล้วไฟนี่เป็นไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวไปช่วย เอาห่อให้หมดแล้วเราไปช่วยพี่
กูรถได้บ้างเนี่ย
พี่ศักดิ์ซ่อมรถ
หนีไปไหน มันหนีไปไหนหนุ่ม
เอาละพี่
กุมภา
เออ
รับพี่ร้านรถหน่อยดิ
อ่ะได้คนว่างพอดี
เนี่ยพี่ส่งเคสล่าสุดไปแล้ว
หนึ่งหนึ่งต้องบอกพี่ศักดิ์ได้ครับ
เอาอุ้มไปก่อนไปอุ้มก่อน
เนี่ยส่งล่าสุดไปแล้ว
ใครวะเนี่ยผมมากับใครวะเนี่ย
ไปกับพี่ศักดิ์เลยวะพี่ศักดิ์ไปเลย
ขาดหนึ่งศพพี่ศักดิ์มาอุ้มหน่อย
โอ้โห
เชี่ยรถคันนี้เต็มนี่
เต็มรถ
ล่วงล่วงล่ว
ง
ไอ้ข้างหลังใครอ่ะ
แล้วมันก็ตายด้วยเนี่ย
ไอ้ปิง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 
ปิ้งไปรับหน่อยไปรับคนที่ร้านรถ
ห่อได้ปะเดี๋ยวกูห่อ
ห่อได้ห่อได้ห่อได้ไป
อันนี้ศพมันใช่ปะ
เออ
ไม่
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ใครมา
ไม่รู้เฮียแต่กูมูฟก่อน
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
พี่กูมาลงพี่ศักดิ์ขับไหมหรือว่า
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำนะ
อ้าวเหี้ยกูขับอยู่
มันโง่มันขับศพลงน้ำแล้วมันก็ตายอยู่ในน้ำ
ไอ้เหี้ยดิ
ปิ้ง
ร้อย
ชิบหายแล้วรถรอปิ้งก่อนพี่โค้งมันก่อนซ่อมรถเร็วดิ
เฮ้ยรถยังไม่พัง
มันชุบอยู่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ทำไมกูเห็นควันขึ้นขนาดนั้นวะ
เออทำไมกูเห็นควันขึ้นวะปิง
เออพี่เตรียมอนิเมะเลย
ปองอยู่ไหนอะ
ไปร้านรถไปรับ
ไหนวะเออตายยัง
โอ้ตะกี้นี้ใครให้ช่วยที่ไหน
ตายบ้างตายบ้าง
เนี่ยที่พี่ส่ง
ตาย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 
ไปช่วยพี่สิริของเราอ่ะพี่
เนี่ยคือพี่ของพี่ช่วยได้เลยเพราะว่ามันตายด้วยมันจมน้ำตาย
ได้ได้เดี๋ยวผมรีบไป
ไปช่วยเจกันตรงไหนวะเนี่ย
อยู่โอ้โหเกตโอเชียนยิงยาวเลยครับพี่ศักดิ์
อยู่ในทะเลอยู่ในทะเล
ใครวะสีแดงอ่ะ
มีศพมันนะเราโนคลิปไม่ได้นะ
เออขับเองก็ได้มา
เอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้สีแดงถอยหลังมาชุบหน่อย
เอ้ยไหนอยู่ไหน
เจ๊อยู่ไหนนะ
สีดำสีดำ
กดอะไรวะตรงไหนวะ
เส้นเกตโอเชียนพี่ศักดิ์ยิงยาวเส้นเกตโอเชียนเลย
ใครอยู่ไหนอยู่ตรงคุกใหญ่มีใครตายเก็บไอ้นี่หรือเปล่า
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนลงปลดรถให้ผมไปพี่ที่มีจุดรถอ่ะ
สีดำตรงหน้าคุณหนึ่งตัวน่ะ
เออไปแล้วหนึ่งศพแค่นั้น
โหกูมาเกิดไหนอีกแล้วเนี่ยกูอยู่ไหน
จุดเบิกเลยพี่เดี๋ยวผมมารถไป
ที่ไหน
อยู่ตรงทะเลอ่ะอยู่ตรงทะเลฝั่งซ้ายมืออ่ะก่อนถึงค่ายทหาร
ผม mark ไว้แล้วเดี๋ยวรีบไปครับ
โอเค
เปลี่ยนรถอ่ะพี่
เนี่ยพี่ส่งไปแล้วส่งเคสไปละ
ขับยากพี่ไม่อยากอุ้ม
ไปช่วยซีรีกันหมดแล้ว
ตอนนี้พี่เดี๋ยวผมเอารถไปเองคันนึง
เกิดบนสะพานที่ตายตอนแรกอะ
สมปอง
อ๋อ
ตรงไหนวะเนี่ย
อะไรของมันวะเดี๋ยวขับรถไปหา
ใครไม่มีศพไปด้วย
สะพานตรงร้าน
ไม่มีศพถือไว้
รถอะ ที่เส้นไปเมื่อกี้
กำลังไป
แม่งดิดหนีไอ้เหี้ย
แคปชื่อทันปะ
ไม่ทันไอ้เหี้ยนี่ชื่อเจียสอ้าวกูไปกับใครนะพี่ศักดิ์ไปละ
เรื่องดิ
เจ๊อยู่ไหนนะครับ
มีรถปะ
มีคนไปช่วยหรือยัง
พี่ไฟมีรถปะพี่
ยัง
เจ๊เด้งศพอีกทีเอ้ย
มันยังไม่ถึงวันเมื่อกี้เจ๊เพิ่งกดไปอ่ะ
อยู่ตรงไหนเจ๊
อยู่ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยแล้ว
สะพานก่อนไอเนี่ยก่อน
ที่อยู่ตรงเซอร์นิชอมีตัวหลุดตัวนึงอ่ะ
อยู่สะพานก่อนถึงค่ายทหารน่ะ
เจ๊ผม
เรียกรถมาแล้วขึ้นรถไว้เดี๋ยวผมขับ
สะพานน้ำตกอ่ะสะพานน้ำตกอ่ะ
เจ๊ผมอยู่ข้างล่างแล้วกำลังไปช่วย
โอเคเนี่ยเห็นปะเจ๊กดเคสให้ละเห็นปะอยู่ในน้ำมันก็
อะไรวะได้ไปมันติดผืนนี่จัง
แล้วทำไมมันตายอย่างนั้นนะเจ๊
ไม่รู้อ่ะ
ไม่สีแดงใครมาหยุด
ตรงไหนครับ
แป๊บนะเจ๊ผมเตรียมที่ออกก่อน
ตอนนี้อยู่นอกเมืองหรือว่าอยู่ในเมือง
นอก
เจ้าจะตายเปล่า
เอ๊ะตัวหลุด
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้มันกระตุกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าตายนะ
ได้อยู่เจ๊ได้อยู่ไม่ตาย
โอเค
ที่ไหนกันพี่ตอนนี้
เจ้าอยู่ไหนเจ้า
ผมอยู่ร้านรถครับผม
เด้งไปไหนวะเนี่ยโอ้ย
หรือว่าอะไร
ร้านรถตอนเนี้ยผมวนอยู่วนเป็นกะเพราชาโต
อยู่ปะน่ะ
อยู่ไหนนะเจ้าอันนึง
วนเป็นใคร
ร้านรถพี่ตอนเนี้ย
ได้ยินไม่ถนัด
เมื่อกี้แบบ
รับพี่หน่อยดิ
ไปช่วย
รถ
พี่เสียใจ
ชิบหายแล้ว
พี่ศักดิ์
น้ำลึกด้วย
พี่ซื้อรถใหม่
มันน้ำมันลึกอะมันไม่รู้จะช่วยไงแบบเหาะมันก็ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวผมชุบเจ๊ไปเลยก็ได้
มันมีศพอยู่
เฮ้ย
พี่หายใครไปขึ้นรถพี่ศักดิ์คนนึงรถพี่ศักดิ์ล็อกปะ
ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะเจ๊
อะไรไม่มีหอไม่มีหอพี่มีใครอยู่แถวตรงนี้ป่ะเซนที่ชอตรงทางไปหมูอ่ะ
ใกล้ๆเรเบลอ่ะ
ใกล้ๆเรเบลอ่ะมาห่อให้หน่อยสองตัว
เมื่อกี้เจแบบเล่น5-1อ่ะเชี่ยมันแบบมันเจตีมันลงแล้วมันก็ชุบขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วแบบ มันบอกว่าทำไมขี้หัวไม่แตกเลยวะ
เมื่อกี้
ไอ้เจ้ามึงทำได้อยู่ไหมที่ผลักแล้วตาย
ผลักแล้วตาย
ทำเลย
หาทำ
เย้ยพี่ผมหลุดว่ะ
ไปกัน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.